ความหมายก่อนชงหมายถึงปะทะ
อืม อืม
หมายถึงถ้าปีนี้ชงเนี่ยมันจะเกิดเรื่องไม่ดีเพราะการปะทะไม่ใช่เรื่องดีอยู่แล้วมีที่มาจากเทพเจ้าจีนองค์หนึ่งต้องบอกก่อนนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มาจากไหน
อืม
ให้บอกว่าเป็นความเชื่อของจีน
คือจริง ๆ มันมีหลายตำนานเปล่า?
มีหลายตำนานเหมือนกันที่จริงเรื่องปีชงแต่ความเชื่อหลักเลยคือมีเทพเจ้าองค์หนึ่ง
อืม
ชื่อเทพไท้ส่วยเอี๊ยะ
อือฮึ
ท่านเป็นเทพเจ้าที่ควบคุมดูแลชะตาชีวิตของผู้คนซึ่งการเคลื่อนที่ของเทพเจ้าองค์นี้จะเคลื่อนที่ไปตามรอบปีนักษัตร
ที่เป็นวงล้อ
อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละปีท่านจะเคลื่อนที่ทับปีนักษัตรแตกต่างกัน
อา อืม
และในปีนั้นๆถ้าท่านเคลื่อนที่ทับปีนักษัตรไหน
อืม
ปีนั้นจะกลายเป็นปีชงเพราะไปปะทะกับเทพเจ้าผู้ควบคุมชะตาชีวิตมนุษย์ซึ่งปีนี้เทพเจ้าองค์ที่เราเล่าคือเทพไท้ส่วยเอี๊ยะ
อะฮะ
เคลื่อนที่ทับกับปีกุลเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็เชื่อว่าจะเกิดเคราะห์หามยามร้าย
อืม
ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุสุขภาพการเงินเงินทองความรัก
อืม อืม
นะเรื่องเคราะห์กรรม
อ้อ
ขึ้นลงขึ้นศาล
อืม คือระวังทุกเรื่อง
ระวังทุกเรื่อง
ซึ่งปกติคนเรามันก็ควรต้องระวังอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
อ่ะถูกต้อง
อืม